สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเทคโนโลยีชาวบ้านวันนี้อยู่กับวิภาวันเพชรศรีค่ะ ซึ่งเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาบุกกันที่บ้านแมวไทยโบราณ CN รังสิตในพื้นที่อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีค่ะ ซึ่งที่นี่ถือได้ว่าเป็นฟาร์มแมวไทยโบราณแบบครบวงจร ลักษณะของแมวถูกต้องตามบันทึกของสมุดข่อยโบราณค่ะ แถมการันตีด้วยถ้วยรางวัลพระราชทานอีกด้วย ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนั้นจะมีอะไรบ้าง ตามวิไปดูพร้อมๆ กันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชนินทร์ มาศสุพงศ์เจ้าของฟาร์มบ้านแมวไทยโบราณรังสิตฟาร์มเราตั้งอยู่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับ
แมวไทยโบราณมีทั้งหมดกี่สายพันธุ์คะคุณบอล
หลักๆเนี่ยนะครับแมวไทยทั้งหมดนะครับจากทั้งหมด 23 สายพันธุ์ ปัจจุบันนี้เหลืออยู่แค่ 5 สายพันธุ์นะครับก็จะมี 1 แมววิเชียรมาศ 2 แมวสีสว่านหรือแมวโคราช 3 แมวโกนจาหรือดำปลอด 4 แมวขาวมณี หรือขาวปลอด 5 แมวสุภลักษณ์หรือแมวทองแดง ซึ่งแมวทองแดงเนี่ย ทางเราได้ค้นพบมาประมาณ 5 ปีที่ผ่านมา โดยทางฟาร์มแมวไทยทั้งหมดร่วมกับทางสมาคมแมวไทยโบราณ นานาชาติหรือทิมบ้า ช่วยกันพัฒนาสายพันธุ์แมวสุภลักษณ์ให้กลับมา แมวไทยโบราณนะครับจากเดิมเนี่ย 23 สายพันธุ์ จะเป็นแมวให้คุณก็คือคุณประโยชน์นะครับ 17 สายพันธุ์ และเป็นแมวให้โทษ 6 สายพันธุ์
ลักษณะของแมวไทยโบราณนั้นต้องเป็นอย่างไรคะ
แมวไทยทั้ง 5 สายพันธุ์เนี่ยครับลักษณะไม่ว่าจะเป็นกะโหลก โครงสร้างลำตัว หางนะฮะความสูงนะครับจะค่อนข้างเหมือนกันหมด แยกสายพันธุ์กันที่สีขนนะครับ เช่น สีขาว สีดำ สีน้ำตาล สีงาช้าง สีงาช้างก็คือวิเชียรมาศนะครับ ซึ่งจะมี 9 แต้ม 9 แต้มเนี้ยนะครับ มันก็จะมี 2 หู 4 ขา 1 หน้า 1 หาง และอีกที่หนึ่งก็คือ อวัยวะเพศ
แล้วนิสัยของแมวไทยโบราณล่ะคะ
นิสัยแมวไทยทั้งหมดนะครับ แมวไทยเนี่ยจะเป็นแมวที่ขี้เล่น รักเจ้าของหวงถิ่นนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวของตัวเองสูงนะครับ ส่วนใหญ่คนที่จะเลี้ยงแมวไทยเนี่ยนะครับจะต้องเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความกระตือรือร้น เพราะแมวไทยเนี่ยจะชวนเราเล่นได้ทุกวัน
ตั้งแต่เลี้ยงแมวมาคุณบอลได้รางวัลอะไรบ้างคะเนี่ย
คือของผมเองอะครับ ตั้งแต่ผมทำประกวดมาประมาณ 6 ปีนะครับตำแหน่งที่เราได้รับถ้วยสูงสุดก็คือถ้วยพระราชทานราชินีปี 2562 นะครับ แล้วก็ถ้วยของ องค์พานะครับปี 2561 นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกงานประกวดต่างๆ อย่างเช่นBest of the Best ก็คือที่ 1 ของแมวไทยทั้ง 5 สายพันธุ์นะครับ
ถ้ามีคนสนใจสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ หรือจะสอบถามมาพูดคุยกันเพื่อ ที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับสายพันธุ์แมวทั้ง 5 สายพันธุ์นะครับ ติดต่อผมได้นะครับ ชนินทร์ มาสุพงศ์นะครับ ที่แฟนเพจ Facebook บ้านแมวไทยโบราณ CN รังสิตหรือหมายเลขโทรศัพท์ 898066688 ชนินครับ